29เขามีฟังก์ชันคือก้อนนี้ทั้งก้อนแล้วเขาบอก s เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องอุ้ยง่ายๆเลยเขาถามหาเลยนะ fx เท่ากับ x ใช่ไหมให้หาหน่อยว่ามีเลขอะไรบ้างงั้นเราไปหาอะไรก่อน fof ปะ
อืม
เท่ากับ x เนาะอ่ะค่อยๆแก้สมการไอ้ x จริงๆจะเอาไปทดไว้อยู่ฝั่งอ่ะพี่ทดฝั่งซ้ายแล้วกัน และแทนค่าเลยฟังก์ชันซ้อนฟังก์ชันได้ไปเลยนะ absolute 1ลบ 3x ปะ
ใช่
อันเนี้ยมันเล่นเรื่องเกี่ยวกับพวกผสมจำนวนจริงอันนี้ f อีกทีนึงใช่ไหมทำไมนะไม่ต้องกลัวยัดลงไปในไหน
ยัดไปใน x
ยัดไปอีกทีนึงโอ้โหเป็นแอปซ้อนแอปว่ะพี่ไม่เห็นต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัว จะทำใจร่มๆครับ ทำใจร่มๆโอเคครับ ยัดลงไปเลยแอปซ้อนแอปเท่ากับเลยนะ แอปอย่างนี้เนาะ
อืม
ถูกไหม
อือฮึ
แล้วไงต่อ ถอดแอปเราถอด
แล้วก็ค่อยๆถอด
แอปจากนอกสู่ภายใน เพราะฉะนั้นพี่จิวก็เลยได้เป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งเนาะ เวลาถอดแอปเราทำแบบตรงๆเลยครับ บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง แต่อีกตัวหนึ่งคือลบ x นะ
ครับ
โอเคครับหลังจากนั้นพี่จิวได้ว่าอะไรต่อ คิดเลขต่อย้ายข้างครับงั้นพี่ย้ายฝั่งแอปมาอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน ได้เป็น3 1ลบ 3x ครับเท่ากับอะไรนะ1ลบ x ปะ กับ
อือฮึ
อะไรนะ3 1ลบ 3x ปะเท่ากับอะไรนะ1บวก x ปะ เสร็จแล้วพี่จิวได้ว่าไงต่อถอดแอปเอา3ย้ายไปหาร โอเคครับ ก้อนหนึ่งเนาะเหมือนกันได้เป็น บวกเนาะ โอเคครับ หลังจากนั้นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งนะเพราะฉะนั้นพี่ก็ถอดยิบย่อยอีกทีหนึ่ง ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็ได้เป็นบวกตัวลบตัว โอเคครับอันนี้ยิบย่อยนะเสร็จแล้วก็ยาวๆอีกทีหนึ่งก็ได้เป็นบวกตัวลบตัว ซึ่ง ไอ อันนี้มันแตกต่างกันนี่หว่าตอนแรกนึกว่าเหมือนกัน บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งโอเคครับ แป๊บนึงนะ คราวนี้ได้ละ เสร็จไหม
เสร็จแล้วครับ
โอเคไปต่อนะครับ ถัดมาพี่ไล่ต่อ ถัดมาพี่ไล่ต่อนะครับในส่วนนี้โอเค อ่ะต่อนะคราวนี้พี่ไล่ต่อ ส่วนเป็น3หมดเลย เอา3ไปคูณ 3ลบ 9x ปะเท่ากับอะไรนะ1ลบ x ปะสิ่งที่พี่ได้ได้เป็นอะไร 8x เท่ากับ2 x เดียวได้1ส่วน4ปะ เดี๋ยวเราจะเอาคำตอบพวกนี้อย่าเพิ่งรีบตอบนะต้องไปเช็คคำตอบด้วยนะครับ โอเค
ครับ
ถัดมาเอาลบ3ไปคูณได้เป็นอะไรนะลบ3บวก 9x ปะ เท่ากับ1ลบ x พี่จิวก็เลยได้เป็นอะไร 10x ปะ ได้ 4 x เดียวได้2ส่วน 5ปะ
อืม สองส่วนห้า
โอเคครับต่อมาไปดูต่ออันนี้กระจายต่อ3แป๊บนึงนะ3ลบ 9x โอเคครับเท่ากับ1บวก x 10x เท่ากับอะไรนะ2 x เดียวได้1ส่วน5ป่ะ โอเคครับต่อมาไปต่อ ถัดมาแล้วยังไงต่อนะ ลบ3เนาะย้ายไปคูณกระจายได้เป็นลบ3บวกเลยนะ 9x ป่ะ
อืม
1บวก x ได้เป็น 8x เท่ากับอะไรนะ 4x เดียวได้1ส่วน2ป่ะ
หนึ่งส่วนสอง
โอเคเนี่ยพี่ได้ละ4คำตอบ4ตัว4คำตอบและคราวนี้พี่ก็เอาไปเช็คก่อนว่า ตรงไหม คราวนี้เขาบอกว่าอะไรนะ29เอาสมการเนี่ยผลบวกทุกตัวโอเคก็จริงๆอ่ะอันเนี้ยคือมัน ใช้ได้หมดละอันเนี้ยเอาไปตรวจคำตอบก่อนจริงๆมันต้องไปตรวจคำตอบนะเวลาตรวจพี่ขอเช็คเรานิดนึงแล้วกันพี่ขอเอาอ่ะ เช็คให้ดูแค่ตัวเดียวนะแต่อันนี้พี่เช็คแล้วละว่าใช้ได้อ่ะเช่นพี่ตรวจในตัวโจทย์นะตรวจในตัวโจทย์ของเราหมายถึงว่าในสมการนี้นะ ซึ่งปรากฏว่าพิงจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวโจทย์ของเราฝั่งซ้ายที่ไม่มีแอปอะไม่มีทางติดลบ อ่ะตัวเลขของเราคำตอบไม่มีติดลบเลยเป็นบวกถือว่าถูกแล้วเพราะว่าซ้ายกับขวาขวามันติดแอปใช่ไหมเวลาถอดแอปมาต้องเป็นบวกไม่ก็ศูนย์ถูกไหมแต่ฝั่งซ้ายไม่มีทางติดลบงั้นแปลว่าอันนี้พี่รอดครับเดี๋ยวพี่เช็คให้ดูนะ1ส่วน2เท่ากับอ่ะเดี๋ยวเราพาทำให้ดูแค่1ตัวนะที่เหลือไปทำเองนะครับ1ลบอะไรนะ3ส่วน2ป่ะ แล้วก็แอปป่ะ โอเคแอปกับแอปซ้อนกันนะสิ่งที่พี่จะได้คูณด้วยเลยนะ2บน2ล่างป่ะ สิ่งที่พี่ได้ได้เป็นเลยนะ ได้1ลบอะไรนะ1ส่วน2เนาะก็คือ3ส่วน2ป่ะ คูณ2บน2ล่างปรากฏว่าเท่ากันถูกต้องครับ แสดงว่าทุกตัวก็จะเท่ากันหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่จับมาบวกกัน1ส่วน4บวก2ส่วน5บวกกับ1ส่วน5แล้วก็บวกด้วย1ส่วน2โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปหาคอรนอเนาะ ตรงนี้รวมกันได้เป็น3ส่วน5ก่อนคอรนอคือ20ป่ะ
20
คูณ5บน5ล่าง4บน4ล่าง10บน10ล่าง เพราะฉะนั้นพี่ได้เป็นเท่าไหร่นะ5บวก12ป่ะบวก10ส่วนด้วยเลยนะ20ป่ะ
อืม
เท่ากับอะไร27ป่ะ ส่วน 20โอเค
ส่วน20
ก็ ตอบ27ส่วน20ซึ่ง ไม่แป๊บนึงนะอันนี้ก็ตอบติดเท่านี้เลยหรือถ้าเป็นฝนคำตอบก็ แปลเป็นรสนิยม นะครับโอเค เสร็จไหม
โอเคครับ
ไปต่อนะครับอันนี้